สวัสดีค่ะ มัดนางสาวอัญมณีศักดิ์คันธาพิญโย นักวิชาการฟิสิกส์จากบริษัท GAMMACO ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มัดจะมาแนะนำ product แรงยกปีกเครื่องบินหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พื้นที่ใต้ปีกนะคะ มีขนาดไม่น้อยกว่า 105 คูณ 105 มิลลิเมตรค่ะ การสไลด์นะคะทำให้เครื่องบินเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระค่ะ นี้ก็จะมีที่ปิดด้านบนนะคะ ตอนที่เราไปเนี่ยตรงนี้มันจะแยกกันก็แค่ประกอบตรงนี้ เพื่อไม่ให้เครื่องบินนะคะ เคลื่อนที่หลุดออกจาก พื้นที่หน้าตัดที่ปล่อยลมตรงนี้ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ง่ายมากเลยก็แค่เสียบปลั๊กกับไฟบ้าน 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์ด้านบน ตรงนี้ นะคะ เครื่องบินเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นนะคะ ตามแรงยกนะคะ ซึ่งตัวนี้พิเศษคือด้านหลังนะคะ มีที่ปรับ ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีที่ปรับความเร็วลมนะคะ เราสามารถปรับให้ความเร็วด้านบนปีกกับด้านล่างปีกเนี่ยแตกต่างกันได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเอาไว้สาธิตว่าทำไมเครื่องบินนะคะถึงบินได้ในบรรยากาศนะคะ เครื่องบินจะบินได้ก็ต่อเมื่อความเร็วลมด้านล่างปีกเดลต้า P นะคะ ด้านล่างกับด้านบนปีกเนี่ยมากพอนะคะ ตามสมการของแบร์นูลี่เลยนะคะเดลต้า P เท่ากับเศษ1ส่วน2โล ความเร็วใต้ปีกนะคะกำลัง2ลบกับความเร็วบนปีกกำลัง2ค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่หน้าตัดนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นส่วนโค้งกับด้านล่างเนี่ยเป็นผิวเรียบใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเท่ากันนะคะ เวลาการเคลื่อนที่เท่ากันแต่ว่าความเร็วเนี่ยมันต่างกันนะคะ หากใครสนใจนะคะ ชุดนี้แรงยกปีกเครื่องบินนะคะ สามารถติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO ได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มัดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด